เอ๊ะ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 
เอ๊ะ
เอ๊ะ สนุกกันไหมครับ
อ่า
สนุกไหมครับเน
นี่
เฮ้ยหายไป
ไม่ชินเลย
ครับอยู่นี่ครับจะกินน้ำไหม
ครับผม
อ๋อครับผมขอเรียกกินน้ำสักครู่
ได้เลยครับ
โอเคฮะ เป็นไงบ้างฮะไม่ได้เจอพวกเรามา ถือว่านานอยู่
นานอยู่อาทิตย์หนึ่ง
เออ อาทิตย์หนึ่ง
ก็หลังสงกรานต์ไงใช่ปะ
เออหลังสงกรานต์เราแบบ
ใช่ไหม
สงกรานต์เราได้เจอทุกวันแล้วไง
ใช่
เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อหน้าพวกเราซะก่อนพวกเราก็เลยแบบ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อเหรอ
사랑해 요 여러분
อ๋อ เออทุกคนไม่เบื่อเราก็ไม่เบื่อหน้าทุกคนนะครับผม เจอกันได้ทุกวันเลย
ครับ
เออ
อันนี้อยากเจอจริงไหม
เอ้า
อยากเจอทุกวันทุกวันเลย
อยากไง
อยากเจออ๋อเป็นหนุ่ม
อยากแบบเออ
เต็มใจพูดปะเนี่ย
introvert อะเนาะ หนุ่ม introvert อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออเออเออ
เอ้ย อะไร
ใคร introvert
พี่เน่ไง
อ๋อแล้วป้ามา
extrovert
พี่ยังไม่เชื่อเลยจนถึงทุกวันเนี้ยรู้ป่ะ
นี่ไม่ล่าสุดเราขอกลับมาถึงเรื่องโมจิกันสักนิดนึง
อ่ะ อีกแล้วเหรอ
เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ
ทำไมอ่ะ
ว่าปามีแมวชื่อโมจิใช่ไหมครับแล้วล่าสุดเนี่ยทางช่องตอตอเนี่ยผมก็เห็นเขาเหมือนเอาไปใส่แอปอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้แมวมีผม
อ๋อ AI เหรอ
แล้วตอน
อ๋อ
แรกผมก็หึ อะไรวะ
เออ
ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบไอ้ใครแมวใครก็ไม่รู้อะ
มาทำเองเหรอ
ทำเอง
ฮะ ไม่มันต้องสร้างไงเพราะว่าเราต้องจุดเป็นคนจุดไง
เอาปั๊มทำเองเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไม่ต้องอายปาล์ม
สนุกไหมโมเป็นไงโมจิมีผม
ไม่
แล้วผมโมจิสีอะไรอะผมโมจิสีอะไร
อยาก
สีดำ
สีด
สีดำใช่ไหมอ๋อ
ผมดำ
ไม่มีความ
โมจิลุกขึ้นมาเต้นด้วยแบบเต้น
เข้าด้วยกัน แล้วผมตลบมาข้างหน้าอย่างนี้เลย
อ๋อเต้นแบบนี้ป่ะ
มาอยากลองดูไงเห็นช่วงนี้เขาแบบเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋
อ่า
ใช่
อ
แล้วเป็นไงครับเห็นโมจิเห็นลูกตัวเองมีผมแล้วเป็นไง รู้สึกยังไงบ้าง
ตกใจตกใจนิดนึง
อ๋อ
แหม่แต่ลงไง แต่ลงไง
ไม่มันน่ารักไงอีกมุมนึงอะไรอย่างงี้
ำน่ารักน่ารัก
น่ารักน่าน่ารักเหมือนใคร
ทุก คนเห็นโมจิมีผมแล้วใช่ไหมครับ เห็นแล้ว
มันเป็นยังไงทำท่ายังไงอ่ะ
เป็นไงครับ
ปาล์มทำให้ดูได้ปะ
ผมมันตลบมาข้างหน้าใช่ไหมเห็นไหมผมบอกแล้ว
ไม่มันก็แค่เต้นเฉยๆมันก็
อืมน่ารัก
เรียนได้เรียน
มีผมบ้าง
น่ารัก
ได้
โมจิก็เป็นอีกหนึ่งในสมาชิกของ PERSES นะครับที่มาช้าที่สุดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆโต
ถูกต้องครับ ครับผม
ใช่
รู้สึกว่าจะได้งานก่อนเราด้วย
<laughs> เฮ้ยงานอะไรนะ
ยัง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 
อ๋อ โอเคโอเคยังไม่มีอะไรเนาะใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับ ครับผม พูดอะไรฮะ
อืม
ครับ
พอละ
안녕하세요 เมื่อกี้อันนี้ป้ายนี่เขียนว่าอะไร
ให้ ฮะ
텍스트 효과
แปลว่า
เขามีภาษาไทยเขียนมา
เหรอ
อะไรนะ
효
อะไรอะออกแบบได้ทุกความสวย
텍 스트
ใช่ไหม
ออกแบบได้ทุกความสวย
อันนี้คำศัพท์นี้ผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แบบ
อ๋อเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ใช่ลืมไปแล้ว
อ๋อเป็นคำลึกเป็นคำลึก
ใช่อาจจะเป็นคำที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆซารังเอโอ
อ๋อแล้วปกติก็ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
อ่า
ไปเรื่อย
보고 싶어
พูดไปเรื่อยเลยพูดใช้บ่อยเหรอ
อะไรนะ
ใช้บ่อยเหรอ
보
ใช้กับใครอ่ะ
고 싶어 แปลว่าอยากดูเหมือนแบบว่าเอยอยากดูซีรีส์ว่า영화 보고 싶어요
เราสรังเงใช้กับใคร
사랑해요 엄마한테 นี่ไงครับคุณแม่มาดูด้วย
อ๋อนี่คุณแม่มาด้วย
อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ
ใช่ครับ
นี่สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะ
ใช่ครับผม
อ่า
ครับ
ใช้กับคุณแม่ใช้กับคุณแม่
ครับผม
โอเค
อืม
ไปโชว์ต่อดีกว่าฉันว่า
ครับผม
ครับผม
ครับผม